ใบเฟิร์นเผยโมเมนต์ร่ำไห้คว้ารางวัลปัดแบมแบมก็อตเจ็ดจีบแค่สร้างสีสันให้งาน เป็นอีกหนึ่งปีทองของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่เรื่องงานรุ่งสุดๆ เพราะล่าสุดก็เพิ่งคว้าสองรางวัลนำหญิงยอดเยี่ยมนาฏราชครั้งที่ สิบหก ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจในงานแถลงข่าวเปิดตัวเพอร์เซโอถึงเรื่องนี้ พร้อมทั้งเผยความรู้สึกหลังได้ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้แบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบมก็อตเจ็ดที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักจน แฟนๆแซวว่าเขินพี่สาวคนสวย ดีใจค่ะอย่างที่บอกมาทุกปีว่าการเป็นนักแสดงแล้ว มีชื่อเข้าชิงก็ดีใจที่สุดที่สุดแล้วถ้าว่ามันหายเหนื่อยไหมมันยิ่งกว่าหายเหนื่อยมันเหมือนฝันเราก็ไม่กล้าคาดหวังว่า จะได้รางวัลสองรางวัลในเวทีเดียวกันเราไม่อยากจะเชื่อว่าการทำงานของเราถูกมองเห็นขนาดนี้ดีใจมากๆ โมเมนต์ที่ประกาศชื่อแล้วร้องไห้ น่าจะตลกมากเลยพอเห็นรูปคือมันเหมือนว่าให้เราจริงๆเหรอมันเป็น inner ประมาณนั้นอย่างที่บอกว่าแค่เข้าชิงจากเด็กนักแสดงทั่วๆไปเราก็ดีใจแล้วรายชื่อที่เข้าชิงทุกคนเก่งหมดเราไม่เคยกล้าหวังเลยว่า เราจะได้จริงๆไม่คิดแม้แต่หนึ่งด้วยซ้ำวันนั้นคิดว่าเป็นเราจริงๆเหรอชื่อเราจริงๆเหรอจะกดดันตัวเองมากขึ้นไหมกับเรื่องต่อๆไปโชคดีของหนูที่พื้นฐานของตัวเองกดดันมาตลอดอยู่แล้วผลงานละครเรื่องต่อไป เขาไม่ให้เราพูดสักทีแต่ประมาณต้นปีหน้าคิดว่าน่าจะได้ดูแล้วก็มีอีก สามถึงสี่ โปรเจกต์ที่จะต้องทำต่อไปพูดได้เมื่อไหร่จะรีบพูดเลยค่ะไม่ชอบเก็บความลับบทบาทไม่ซ้ำเลย ไม่ซ้ำเลยค่ะแง้ไม่ได้ค่ะไม่งั้นเขาฟ้องมีกระแสว่าเราจะได้รับบทแฝดจริงๆบทไหนหนูก็ยินดีหมดเลยค่ะหนูอยากทำงานค่ะเรื่องใหม่ที่จะมียากไหมยากค่ะเรื่องแรกที่คนจะได้ดูกันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ทำมานานแล้วดีกว่า ก็อยากตั้งใจทำมันออกมาให้ดีผลงานก็มีทั้งภาพยนตร์และซีรีส์ต้องรอติดตามล่าสุดร่วมงานแบมแบมก็อตเจ็ดก็ดีใจค่ะได้ไปร่วมแสดงความยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวศรีจันทร์แฟนๆเสิร์ฟโมเมนต์บนเวที ใช่ตอนแรกที่น้องเจอก็วิ่งหนีไปเลยเหมือนตกใจเราจริงๆทางแบรนด์ติดต่อมา เพื่อที่จะให้ไปเซอร์ไพรส์น้องเขาบอกให้ไปพูดคุยนิดหน่อยเซอร์ไพรส์น้องให้หน่อยเราก็เลยรีบกลับจากสเปนมาแบมแบมถามถึงสเปคเราบอกจะเอาไปพัฒนาตัวเอง รู้สึกน้องเป็นคนน่ารักแบมเป็นคนที่มี energy ที่ดีมากๆมีความสดใสทำให้ทุกคนตรงนั้นมีเสียงหัวเราะตลอดเวลาตอนนั้นเฟิร์นตอบเขาไปว่าเราไม่มีสเปคจริงๆแล้วแต่พรหมลิขิตน้องคงงองเรของเขารู้สึกว่าเขามาจีบไหมไม่หรอกค่ะอย่างที่เราบอกน้องเป็นเด็กน่ารักน้องเป็นคน energy ดีก็อยากให้ทุกคนตรงนั้นมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะเฮฮาครื้นเครง feedback จากแฟนคลับดีเลยใช่ทุกคนชอบสนุกได้เจอน้องเป็นยังไงบ้างเพิ่งเคยได้เจอค่ะหลังเวทีก็ไม่ได้เจอเลยค่ะไปเซอร์ไพรส์เท่านั้นเลยค่ะจะได้มีโอกาสร่วมงานกันอีกไหม คิดว่าน่าจะนะคะมีความเป็นไปได้เพราะก็อยู่ในแบรนด์เดียวกันก็จะมีโปรเจกต์ด้วยกันได้ช่วงนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างหัวใจก็ยังทำงานอยู่ปกติเลยออกกองอย่างหนักหน่วงไปเรื่อยๆ ไม่มูขอความรัก ไม่มูเลยค่ะตอนนี้ก็ขอให้งานราบรื่นดีกว่าเพราะว่ามันต่อกันยาวค่ะ